M2M มาจัดทำให้เรารู้มากขึ้น
เราจะได้หางานโดยที่ไม่ต้องเดินไปตามที่ต่างๆ
ไม่เคยสมัครงานทางเว็บเลยครับที่นี่เป็นที่แรก
น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำงาน
เพื่อนๆก็พูดถึงกิจกรรมนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีการชวนเพื่อนๆมาลงสมัครเรื่อยๆเลยค่ะ
การสมัครงานทางเว็บสะดวกมากๆเลยค่ะ
ก็แค่สมัครกรอกอีเมล
เราไม่ต้องไปหาสมัครงานที่อื่นให้ยุ่งยากค่ะก็เว็บไซต์นี้ที่เดียวจบเลยค่ะ
www.m2fjob.com คลิกง่ายได้งาน